สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็ เนื่องจากตอนนี้ผมเอาจริงผมไม่มี ไม่มีเป้าหมายแล้วนะ คือ ไม่ไม่รู้จะเก็บอะไร ไม่คือคือไม่มีเป้าหมายอะไรที่ผม ที่คิดว่าจะต้องมีอะณจุดโชคดีว่าช่วงนี้ดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตลอดไปก็คือช่วงนี้ผมว่า จบก่อนเราเราได้ standee standee อะคริลิกของ วันพีซไปแล้วเนาะผมทำคลิปไปแล้วซึ่งซึ่งผมว่าอันนั้นก็คือ ชิ้นใหญ่ ๆ ที่คิดว่าต้องมีแล้วก็มีไปแล้วจบ ตอนนี้ของที่เข้ามาก็จะประหลาดประหลาด <laughs> ก็เป็นแบบเป็น side <laughs> ถ้าเป็นวิดีโอเกมก็จะเป็นแบบ side quest ที่เป็นแบบ อะไรอะกิจกิจกรรมเก็บแต้มแบบ แบบเอ่อ ออกข้างทางอะเนาะออกออก ออกข้างทางออกทะเลไปนิดหน่อยก็ดูวันนี้ของที่เข้ามาวันนี้ที่ที่เอามาเก็บเข้าแฟ้มก็เริ่มเก็บจากสติกเกอร์แถมลักเนาะคือคือตอนแรกเนี่ยไอ้ไอ้นี่สติกเกอร์แถมเนี่ยลักจากงานนะ ซึ่ง ซึ่ง ผมผมนึกว่าตอนแรกนึกว่ามันมีลายเดียว อ้าวที่ไหนได้ เฮ้ย มีหลายลายว่ะ เท่า so far เท่าที่เจอตอนเนี้ย ผมเจอสามลาย นะก็ก็เก็บเก็บมาตอนเนี้ยได้เจอสามลายยังยังไม่เจอมากกว่านี้ อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ผมไม่รู้แต่โอเคโอเคไม่ใช่ big project อะไร มันเป็นสติกเกอร์แถมจาก ลักพิมพ์ช่วงงานหนังสือเนาะก็ก็แค่เนี่ย แค่ดึงออกมาแกะแปะแปะเท่านั้นเองก็ไม่มีอะไร ผมว่ามูลค่ามันก็ไม่ได้มีอะไร ก็แต่แต่ ก็แปลกดีก็เก็บมาไว้ก่อนนะมีมี ตอนณ so far ตอนนี้มันมีอยู่ประมาณสามลาย ที่ไม่ซ้ำกันอะ่ะ ผมยัง ที่เห็นซ้ำบ้างก็จะอยู่ในสามลายนี้ก็โอเค อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้ เรายังไม่รู้ยังไม่เห็นนะครับ ก็เก็บไว้ก่อน ผมได้โปสเตอร์โตมันเพิ่มมาอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ยังไม่ได้แกะก็ดีเลย เดี๋ยวเก็บเข้า เก็บเข้า เก็บเข้าไว้กับในในในซองไว้กับโปสเตอร์โตมันอีกอันหนึ่งที่ผมเคยแกะมาแล้วเนาะนี่ก็แกะเข้าไปเรียบร้อย ส่วนพวก ส่วนพวกสติกเกอร์เนี่ยผมก็จะเก็บเข้ากับแฟ้ม สติกเกอร์ ซึ่งแฟ้มสติกเกอร์เองเอาเอาจริงเขาสติกเกอร์วงการบ้านเราก็มี มีไม่เยอะมากอะเนาะเข้าใจว่ามี ของอะไรอะไคจูป่ะซึ่งซึ่งไม่ได้เก็บเลยอะเดี๋ยวสงสัยเดี๋ยวต้อง ตามเก็บละนี่ผมก็จะเก็บเข้ากับรุ่น อันนี้อันนี้ของเป็นของอะ อะไรอะ แถมมากับเล่มไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะเพื่อนเพื่อน ดาบพิฆาตอสูร เนาะสติกเกอร์ดาบพิฆาตอสูร ของเล่มอะไรไม่รู้เลยจริงๆ ก็มีอยู่สามอันนี่แหละ เนาะ มีอืมจริงๆก็มีแค่นี้เองอะอันนี้น่าจะเป็นของไคจู อ่าของไคจูใช่ไคจู Number Eight ก็นี่เนาะแล้วก็เรียบร้อยเข้าแฟ้มสติกเกอร์ไป นะคืออย่างที่บอกของที่เข้ามาก็จะเป็นแบบ side quest แบบกิจกรรมเก็บแต้มมากๆ พวกนี้ก็ไม่มีเอาจริงมูลค่าก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แล้วก็แต่แต่ก็สนุกก็ก็ไม่เบื่อไปเรื่อยๆ อันต่อไปก็จะเป็นแปลกๆ ก็เริ่มเป็นใน เอ่อ อืมอะไรอะโปสการ์ดแล้วเนาะอ่าจริงๆผมไม่ได้เก็บโปสการ์ดอย่างที่บอกเอ่อคลิปที่อื่นๆนะครับผมไม่ได้เก็บโปสการ์ด หนักๆอะผมไม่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 ซีเรียสแต่ถ้าเจอราคาดีๆ หรือถ้าเจอคนมาขายทีละเยอะๆ ที่ผมยังไม่มีอ่ะเราก็รับมานะอันนี้โดนมาไม่ แผ่นละประมาณ ก็แพงอยู่นะผมว่า เก้าสิบ อันนี้ แปดสิบ บาท เก้าสิบ บาท ก็โอเค แต่คือพวกนี้ผมยังไม่มี ก็เก็บมา แต่มันก็จะมี อันนี้ อันนี้ทำให้มีปัญหานิดหน่อย อันนี้ผมยังไม่มีในซีรีส์นี้เลย ไปมาผมพอได้รู้ว่าตัวเองสั่งได้ใบนี้มา ผมเลยต้องเก็บ อีที่เหลืออีกสองใบ ซึ่ง ซึ่ง เอ่อ มาหรือยังไม่รู้โอเคลองดูแฟ้มสยามของผมนิดนึง เออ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 เดี๋ยวผมดูนิดนึง อ่ะ มี มีละอ่าโอเค เอ่อ ของกินทามะ มี ใช่ โอเค ผมมีอันนี้ ตอนนี้รู้แล้วจำได้ละ ผมมีอันนี้ ผมได้อันนี้มา ผมเลยโชค ผมเลยว่ามีคนนึงเขาเอาเอาอีกอีกใบหนึ่งเขามีมีอีกคนหนึ่งถูกไหมฮะ ตัวละครหลัก โชคดีว่าได้อันเขามาขายไม่แพงด้วย ผมก็รีบซื้อมา ซึ่ง on the way ยังยังมาไม่ถึง ก็ ซีรีส์นี้เข้าใจว่ามีสามใบ ก็โอเค โชคดีว่า ได้ครบแล้ว แต่ยังมาไม่ถึงครบนะครับ อ่า โอเค ก็ดี ก็ดี แล้วก็ อันนี้ พี่พิกิต เนาะจากจากในเพจเลยอะส่งมาให้ฟรีๆเลยอะ พวกพวกที่คั่นพวกการ์ดพี่เขาส่งมาให้ ผมแบบโอ้โหขอบคุณมากๆบอกอุ้ยเกรงใจค่าส่ง อ่าค่าส่งก็เกรงใจแล้วอะก็เอามาให้ก็นี่ดีเลยก็มาเข้าชุด ที่คั่น One Piece นะเอามาเข้าชุดกับพวกโปสการ์ดได้สวยงามเลย นะอันนี้ก็โอ้บังเอิญมาก อันนี้พี่เขาก็ให้มา ก็มาเข้าชุดกับพวก พวกโปสการ์ดเลยอะ เนาะเนี่ยอะไรนะ The Promised Neverland ก็เข้ากัน อันนี้ก็ยิ่งมีค่าผมชอบมากเลยที่ผมบอกผมชอบอที่คั่นรักที่มันมีตัวเรื่องย่อของหนังสือ แล้วเรื่องนี้ผมก็มีด้วยนะหายากมากนะครับเนี่ยเรื่องนี้มารักกันไหมคะ นะหายากหายากโชคดีมากๆเลยพี่เขาก็ให้นี่มาผมว่าเผลอๆตัวนี้นี่ แพงด้วย นะครับ โอเค อย่างที่บอกของมาแบบ มองมองแบบ ของของมาที่แบบไม่เกี่ยวข้องกับหนังสือเลยช่วงนี้ ก็เดี๋ยวต้องเก็บเข้าเข้าเข้าอะไรอะ ซิปสองสิบแฟ้มสองสิบแฟ้มผมก็จะเก็บพวกนี้ของสยามผมก็เข้าไอ้พวกนี้ ของรักนี่มันเยอะมากเลยปึ้งเลย ก็เลยต้องเข้าอันนี้ <laughs> ไม่มีอะไรก็อัปเดตของประหลาดประหลาดที่เข้ามาช่วงนี้ครับผม